สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมและรับฟังรายการนานาสาระกับผู้ว่ามหาสารคามนะคะสดทุกเช้าวันจันทร์ทางสวทมหาสารคามทั้ง2ระบบ AM 531 กิโลเฮิรตซ์และ FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์นะคะและยังบันทึกรายการนี้ไปออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงในพื้นที่และเคเบิลทีวีทั้ง3สถานีค่ะวันนี้ดิฉันชนกพรโพธิสารทำหน้าที่ดำเนินรายการนะคะมาพร้อมด้วยอากาศของเช้าวันจันทร์ที่สดใสทีเดียวนะคะหลังจากที่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามหาสารคามฝนตกเกือบตลอดทั้งวันนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือโชคดีของพี่น้องเกษตรกรนะคะที่มีน้ำเข้าไปในไร่นาเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับพื้นที่วันนี้รายการนานาสาระกับผู้ว่ามหาสารคามพบกับเรื่องราวที่เป็นกิจกรรมตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะโดยแขกรับเชิญของรายการท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามท่านนพวัฒน์สิงห์ศักดาพร้อมอยู่ในรายการแล้วสวัสดีตอนเช้าค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคามที่เคารพรักทุกท่านครับ
อย่างที่กุ๊กไก่บอกนะคะสัปดาห์ที่ผ่านมาฝนตกชุ่มฉ่ำมาก
ครับ
มันก็เลยทำให้หลายๆกิจกรรมที่เราจัดเรื่องของความปรองดองเรื่องของความสมานฉันท์ได้รับความชุ่มฉ่ำไปกับฝนนั้นด้วยนะคะ
ครับชุ่มฉ่ำแล้วก็ไม่เป็นอุปสรรคครับก็เป็นอิทธิพลจากพายุรามสูร
ค่ะ
ซึ่งก็จะมีอิทธิพลจนถึงวันนี้ครับ
วันนี้วันสุดท้ายแล้ว
แต่ของเราไม่ใช่พื้นที่ที่ฝนตกหนักก็ได้รับอิทธิพลทั้งหางฮะแต่ก็ถือว่าโชคดีที่ทำให้ ฝนตกช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรครับ
ค่ะในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะอย่างที่ได้พูดไปว่าเราจะมีทั้งกิจกรรมเรื่องของการจัดเวทีปรองดองสมานฉันท์และกิจกรรมของการจัดสิ่งที่เรียกกันว่าเป็นคืนความสุข
ครับ ครับ
ให้กับคนในชาติ2กิจกรรมทั้งวันที่9และวันที่19บรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็อยากเรียนว่าทั้งสองกิจกรรมนี้นะครับกิจกรรมแรกคือวันที่9กรกฎาคมที่ผ่านมานี้เป็นกิจกรรมอยู่ในเรื่องของการสร้างความปรองดองสมานฉันท์และเพื่อการปฏิรูปประเทศนะครับซึ่งเราได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคมที่เรียนกันมาแล้วนะครับแล้วก็จัดเวทีในระดับหมู่บ้านตำบล
ค่ะ
ตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมจนกระทั่งถึง สิ้นเดือนตั้งแต่มิถุนายนตลอดทั้งเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาแล้วก็ในเดือนกรกฎานี้ก็เป็นช่วงสรุปนะฮะจัดเวทีใหญ่
ค่ะ เป็นภาพรวมทั้งจังหวัด
เป็นภาพรวมของทั้งจังหวัดโดยในวันที่9นั้นเป็นเวทีเสวนาในระดับจังหวัด ซึ่งได้เชิญผู้แทนกลุ่มต่างๆทุกภาคส่วนภาคราชการภาคเอกชนนะครับแล้วก็ผู้แทนจาก สภาปรองดองระดับตำบลทุกตำบลนะครับผู้นำผู้บริหารองค์กรปกครองท้องถิ่นมาเพื่อระดมความคิดเห็นในเรื่องของการปฏิรูปทั้งหมด11ประเด็นนะครับซึ่งเราจัดที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ80พรรษามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะครับ
ค่ะ
ซึ่งมีผู้เข้าร่วมสัมมนาจากทุกภาคส่วนแล้วก็จากผู้แทนจากทั้ง 13 อำเภอรวมทั้งสิ้น 1,885 คนนะครับสำหรับประเด็นหลักที่นำมาพิจารณาก็เรื่องการปฏิรูป 10 ประเด็นหลักก็ได้แก่แนวทางปฏิรูปทางการเมืองการสร้างมาตรฐานจริยธรรมผู้บริหารประเทศการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมการปฏิรูปการบริหารราชการแผ่นดินการปฏิรูป การทุจริต การแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันนะครับการปฏิรูปด้านการศึกษาการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจการปฏิรูปด้านข้อมูลข่าวสารการปฏิรูปความ เรื่องแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการเมืองเศรษฐกิจสังคมและแนวทางปฏิรูปด้านทรัพยากรธรรมชาติ ดินน้ำป่าไม้นะครับ แล้วก็ ปฏิรูปด้านอื่นๆนะครับซึ่งอาจจะนอกเหนือจาก10 ประเด็นนั้นนะครับก็รวมเป็น11ประเด็นก็เสนอเป็นภาพรวมของจังหวัดในช่วงเช้าก็จะมีการแบ่งกลุ่มนะครับซึ่งก็ได้รับความอนุเคราะห์จาก
10 ประเด็นค่ะ
ทางอาจารย์ท่านรองอธิการบดีนะด
ดร. สมาน
ร.สมานศรีสะอาดนะครับแล้วก็ท่านคณบดีคณ
ท่านดร.วิทยาเจริญศิริค่ะ
ะการเมืองและกฎหมายนะครับกฎหมายและการเมืองดร.วิทยาเจริญศิรินะครับได้ช่วยเป็นวิทยากรแล้วก็ สนับสนุนเรื่องการแบ่งกลุ่มจากการจัดในวันนั้นนะครับเราก็ได้ รับความเอื้อเฟื้อจาก ท่านพลตรีชัยพรรัตแพทย์นะครับรองแม่ทัพน้อยที่2ในฐานะหัวหน้าคณะทำงานศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค2หรือกรมน.ภาค2นะครับเป็นประธานเปิดการเสวนาและพบปะให้แนวทางพูดคุยกับพี่น้องประชาชนที่มาร่วมกิจกรรมในวันนั้นก็นับว่าได้ประโยชน์อย่างยิ่งนะครับในช่วงเช้าแบ่งกลุ่มได้มีการเสนอความคิดเห็นต่างๆช่วงบ่ายก็จะเป็นการสรุปของแต่ละกลุ่ม
นำเสนอค่ะ
จากนั้นเราก็จะรวบรวม วิเคราะห์เบื้องต้นนะครับแล้วก็รวบรวมทุก ประเด็นนะครับจัดทำเป็นรูปเล่มตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ส่งไปยังกรมภาค2เมื่อวันที่15กรกฎาคมที่ผ่านมาเพื่อที่จะ
ค่ะ
รวบรวมเป็นแนวทางของ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพื่อเสนอคณะปฏิรูป คณะกรรมการปฏิรูปของคสช.ต่อไปนะครับซึ่งก็เชื่อว่าครั้งนี้ เป็นครั้งสำคัญที่ทุกฝ่ายจะได้มาร่วมแสดงความคิดเห็นแต่ไม่ใช่ ครั้งสุดท้าย
อ๋
<laughs> เรา
อยังมีเวทีแบบนี้อีก
ยังมีเวทีตามรถแมพมหาสารคามโมเดลนะครับ
อ๋อค่ะ
ซึ่งเราจะดำเนินการต่อเนื่องไป ประมาณเดือนสิงหาคมนะครับ
อืม
ก็จะ ให้มีการเปิดเวทีในระดับตำบลคือเราจะใช้สภาปรองดองระดับตำบลเนี่ยเป็นศูนย์ในเรื่องเป็นศูนย์รวมของทุกตำบล
ค่ะ
ทุกหมู่บ้านในการที่จะนำเสนอแนวทางการแก้ไขปัญหาต่างๆซึ่งในระยะต่อไปเนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเรื่องที่เร่งด่วนและโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของรับฟังความคิดเห็นเรื่องของการบริหารราชการ
ค่ะ
นะครับแล้วก็การบริหารจัดการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อให้เกิดความพึงพอใจของพี่น้องประชาชนจะมีเวทีรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนในเรื่องของภาคราชการเป็นหลักเลยนะครับก็จะจัดขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้ครับ
อืม ค่ะงั้นแสดงว่าตอนนี้ หลายคนอาจจะมองว่านึกว่าเวทีวันที่9เนี่ยคือสรุปในส่วนของจังหวัดมหาสารคามที่เป็นความต้องการแล้วงั้นแสดงว่าตอนนี้พี่น้องประชาชนถ้ายังมีเรื่องเดือดร้อนหรือเป็นเรื่องของความต้องการยังสามารถแจ้งเรื่องนี้ได้อยู่ค่ะ
ครับ ครับ ได้ครับ เราจะใช้เวที เขาเรียกว่าสภาปรองดองระดับตำบลซึ่ง
ค่ะ
หลายอำเภอตั้งแล้วตอนนี้เราก็ให้ทุกอำเภอไปจัดเวทีต่อเนื่องแล้วก็จัดตั้งสภาปรองดองระดับตำบลหรือเขาเรียกว่าเป็นสภาสันติวิธีก็ได้นะครับแต่ไม่ใช่เป็นซ้ำซ้อนกับสภาอบตนะฮะไม่เหมือนกันแต่เป็นที่รวมของถ้าสรุปง่ายๆคือบ้านวัดโรงเรียนนะครับจากทุกหมู่บ้านนะฮะเราก็ทำเป็นรูปคณะกรรมการเพื่อที่มีเวทีในการที่จะพูดคุยปรึกษาหารือแล้วก็เสนอความต้องการแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนรวมถึงแนวทางการปฏิรูปที่ยังค้างอยู่
ค่ะ อืม
ตอนนี้เราก็จะรวบรวมเพื่อที่จะ เสนอต่อไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ เราจะนำเสนอไปในรูปแบบที่เป็นศูนย์ดำรงธรรมที่เคยส่งเรื่องไปทุกครั้งก็ยังได้อยู่ไหมคะ
ในเรื่องของศูนย์ดำรงธรรมนั้นก็เรียนนะครับว่า ตอนนี้มีการปรับปรุงขึ้น
ค่ะ
จากคำสั่ง ของคสช.ฉบับที่ 96 นะฮะที่ประกาศเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ก็ได้กำหนดให้ศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยมีบทบาทหน้าที่มากยิ่งขึ้นเป็นศูนย์บูรณาการในเรื่องของการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ให้ทางจังหวัดเนี่ยโดยเฉพาะผู้ว่าการจังหวัดเนี่ย ได้สามารถที่จะทำงานในบทบาทการบูรณาการได้อย่างเต็มที่คือการสั่งการส่วนราชการต่างๆเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างเต็มที่เลยครับก็คิดว่าจะเป็นการปรับปรุงศูนย์ดำรงธรรมครั้งใหญ่ในการที่จะรับฟัง ข้อปัญหาเรื่องราวความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนแล้วก็นำมาแก้ไขให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะหรือว่าพี่น้องประชาชนสามารถโทรไปได้ที่สายด่วน
ครับ
ที่ทางรัฐบาลได้กำหนดเอาไว้ก็คือ 1111 ก็ได้เหมือนกันนะคะตลอด
ครับ ครับ
24 ชั่วโมงหรือแม้แต่ในขณะที่ท่านผู้ว่าจัดรายการสดนานาสาระกับผู้ว่ามหาสารคามอยู่ในตอนนี้ฝากข้อความไว้กับเจ้าหน้าที่ที่หมายเลขโทรศัพท์ 043711539 ก็ได้เช่นกันนะคะเพราะว่าบางทีบางเรื่องอาจจะยังไม่ครบในประเด็นที่เราได้มีการนำเสนอในเวทีปรองดองระดับจังหวัดมานะคะ
ครับ ครับ
ค่ะเป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ทางรัฐบาลและทางจังหวัดต้องการแก้ไขให้สมกับที่เราได้ดำเนินการตามรถแมพนะคะที่ว่า
ครับ
ปี 2558 150 ปีครบรอบของมหาสารคามอยู่ดีกินดีมีสุขรู้รักสามัคคีอย่างยั่งยืนด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะนั่นคือเวทีปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปนะคะคราวนี้มาถึงกิจกรรมคืนความสุขอย่างชุ่มฉ่ำเลยค่ะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เองบรรยากาศเป็นยังไงคะ
ครับ ฮะ ครับที่ ครับเวทีคือความสุขก็ถือว่าเป็นอีกเวทีหนึ่งแต่เป็นเวทีใหญ่ซึ่งครั้งนี้เราจัดขึ้นด้วยความสนับสนุนของคสช.นะครับรักษาความสงบแห่งชาติแล้วก็ทางเวทีไทยผู้จัดเวทีไทยได้นำความสุขมาให้กับพี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคามก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าในภาคอีสานเนี่ยมีแค่3จังหวัด
ค่ะ ค่ะ
ทั้งประเทศไทยเนี่ยแค่12จังหวัด
อืม
เขาก็เลือกมหาสารคามก็ถือว่าเราเป็นพื้นที่ที่ เขาตั้งเป้าหมายอยากจะสร้างความสุขซึ่งวันนั้นถึงแม้จะมีฝนตกหน่อยก็ไม่เดือดร้อนฮะ
ค่ะ
เราก็ได้มีกิจกรรมหลายอย่างนะครับในวันนั้นเราได้มีการ ประชุมเตรียมการมาพอสมควรมีกิจกรรมธงฟ้าราคาประหยัด มีกิจกรรมในเรื่องของ สินค้าวัฒนธรรมมีกิจกรรมในเรื่องของการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะยิ่งเรื่องหนี้สินนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ทั้งธนาคารออมสินทั้งธนาคารธกส.อย่างธกส.ก็รายงานนะครับตั้งแต่ 8 โมงเช้าเปิดบริการ จนกระทั่งถึงตอนเย็นเนี่ยมีผู้มาขอรับความช่วยเหลือปรึกษาในเรื่องของแก้ไขปัญหาหนี้สินถึง124ราย
แน่นเพราะว่าธกส.นี่มีอยู่2ล็อก2เต็นท์เล็กๆค่ะเต็มไปหมดเลยค่ะบรรยากาศในวันนั้นขนาดฝนตก
ครับ ครับ ก็ ครับก็แสดงว่าประชาสัมพันธ์เราได้ผลแล้วก็พี่น้องประชาชนเนี่ยให้ความสนใจเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นนโยบายสำคัญในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วยครับ
ค่ะนั่นคือส่วนหนึ่งของกิจกรรมในภาคกลางวันก็เข้าใจว่าคือธรรมชาติก็อาจจะอยากจะให้ได้เห็นในภาพส่วนภาพรวมว่าแม้ว่าจะมีฝนตกพี่น้องประชาชนก็ยังต้องการสิ่งเหล่านี้อยู่นะคะเป็นการแก้ไขปัญหาและคืนความสุขจริงๆ
ครับ ครับ ครับในภาคเย็นก็เป็นการแสดง ดนตรีนะครับเน้นดนตรีลูกทุ่งหมอลำเลยนะเพื่อให้ถูกใจกับคนสารคามของเราซึ่งเป็นเมืองหมอลำนะครับก็ เราก็ได้รับเกียรติจากท่านพลตรีชัยพรรัตนแพทย์นะครับรองแม่ทัพภาคที่2แล้วก็หัวหน้าคณะทำงาน ศูนย์ปรองดองสมานฉันท์กรนภาค2มาเป็นประธานนะครับได้ ก็เป็นสิริมงคลฮะวันนั้นทุกภาคส่วนต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับท่านผู้ทรงคุณวุฒิ ทุกกลุ่มนะครับแล้วก็ ทุกภาคส่วนหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนมาร่วมกันจนกระทั่งบอกว่าของเราเนี่ยรู้สึกมีการมีส่วนร่วมในค่อนข้างมากกว่าที่อื่น
เยอะมาก
<laughs> ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีในการสร้างความร่วมมือกันแล้วก็คืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนร่วมกันได้มากล่าวคำปฏิญาณต่อหน้าพระสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถว่าเราจะร่วมกันสร้างความรักความสามัคคีให้เกิดขึ้นกับชาติบ้านเมืองของเราแล้วก็มีการแสดง พิเศษนะครับของศิลปินแห่งชาติพรศักดิ์ส่องแสงมาร้อง หมอลำคืนความสุขใน
อาจารย์ปอฉลาดน้อยส่งเสริม
ปอฉลาดน้อยขอ
ค่ะ
ปอฉลาดน้อยส่งเสริมนะครับท่านก็กรุณาแต่งเพลงนะครับโดยเอาเนื้อเพลงคืนความสุขให้กับประเทศไทยที่เราได้เห็นได้ยินได้ฟังเป็นประจำเนี่ยมา เข้าทำนองหมอลำ
มาแปลงเป็นหมอลำ
แปลเป็นหมอลำแล้วก็มาเปิดเวทีให้กับเราได้รับฟังนะครับก็ถือว่าเป็นกลอนที่
ค่ะ
ให้กับชาวมหาสารคามและคนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับจากนั้นก็เป็นการ โชว์วงของอีสานดำลาย <laughs> โชว์วง
สุดยอดประทับใจเลยค่ะค่ะ
ของอีสานดำลายของพดุงนารีซึ่งจะปีนี้จะไปป้องกันแชมป์ ที่ ไอเดียนาสหรัฐอเมริกานะครับ
ค่ะซึ่งตอนนี้ก็ออกอากาศรายการเรื่องเล่าเช้านี้อยู่ช่วงเวลานี้เลยค่ะ
ได้ข่าวว่าตอนนี้ยังอยากได้สปอนเซอร์อยู่เนี่ย
ที่เราจัดรายการ <laughs> ใช่ค่ะ
พี่น้องท่านใดอยากจะช่วยนะฮะสนับสนุนไม่ยากก็ซื้อเสื้อสนับสนุนลูกหลานเรานะฮะซื้อเสื้ออีสานดำลาย ตัวละ200กว่าบาทนะฮะเพื่อที่จะสนับสนุนลูกหลานเราเพื่อจะไปแข่งขันในปีนี้อีกนะครับก็ติดต่อได้ที่โรงเรียนพดุงนารีนะครับ
ค่ะนั่นคือส่วนหนึ่งที่เราได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมคืนความสุขและพี่น้องประชาชนก็ไม่ย่อท้อนะคะไปชมคอนเสิร์ตกลางร่มไปด้วยบางคนก็ออกมามีส่วนร่วมกับศิลปินวันนั้นมีพรศักดิ์ส่องแสงมาให้ความบันเทิงสนุกจริงๆค่ะ
ครับ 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 ครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือได้ถ่ายทอดด้วยฮะ
ค่ะค่ะ
ถ่ายทอด ออกทางทีวีด้วยนะฮะช่อง
ของ
5ช่อง 11
ค่ะช่อง5 ช่องแล้วก็ของเวทีไทย
เวทีไทยช่องเวทีไทยด้วยก็ต้องขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่ได้ร่วมการจัดงานในครั้งนี้จนประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการต่างๆทางกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดมหาสารคามนะครับโดยเฉพาะยิ่งเจ้าของพื้นที่คือห้างเสริมไทยคอมเพล็กซ์นะครับที่ได้กรุณาให้ใช้สถานที่ลานจอดรถในการจัดเวทีครั้งนี้นะครับก็คิดว่า เป็นเวทีที่จะสร้างความสุขให้พี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงก็คิดว่าน่าจะมีเวทีอื่นๆที่เราน่าจะร่วมกันจัดอีกนะครับ
ค่ะแล้วก็ส่วนสำคัญส่วนหนึ่งยังไม่ได้หมดแค่นี้นะคะสำหรับเวทีที่เรียกกันว่าเป็นการคืนความสุขมันจะมีกิจกรรมที่เรียกกันว่าเป็นลดต้นทุนการผลิต
ครับ
ที่ทางกระทรวงเกษตรต้องการคืนความสุขให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะอันนี้เราก็จะจัดงานนี้ในช่วงของสิ้นเดือนนี้ด้วยเช่นกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับในวันที่ 29 กรกฎาคมนี้นะครับซึ่งทางกระทรวงเกษตรก็สนองตอบต่อนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติในการ
ค่ะ
ที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในช่วงทำนาปีการผลิต 2557-58 นี้นะครับซึ่งก็ในเรื่องนี้เราได้มีการประชุมปรึกษาหารือกัน หลายครั้งแล้วนะครับแล้วก็เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็มีการประชุมเตรียมงานนะครับก็กำหนดในวันที่ 29 กรกฎาคมนี้ที่ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคาม โดยวัตถุประสงค์หลักๆนะฮะอยากเรียนว่าในเรื่องของทางกระทรวงเกษตรเนี่ยแล้วก็กระทรวงพาณิชย์เนี่ย รับผิดชอบกันอยู่3เรื่องนะฮะก็คือเรื่องแรกเนี่ยทางกระทรวงพาณิชย์รับผิดชอบในเรื่องของ การลด ราคาปุ๋ยเคมีและก็สารเคมีที่ใช้ในการเกษตรทั้งหมดตอนนี้ได้ประกาศไปแล้วนะฮะอย่างปุ๋ยเคมีสารเคมีลดราคาประมาณ 40-50 บาท ต่อหน่วยต่อกรัมต่อกิโลกรัมเนี่ยนะครับลดราคาซึ่งได้มีประกาศไปแล้วว่าปุ๋ยลดเท่าไหร่ยี่ห้อนี้ลดเท่าไหร่สูตรนี้ลดเท่าไหร่นะครับ
ค่ะมีการปิดประกาศไว้เรียบร้อย
มีการปิดประกาศด้วยนะครับในหน่วยราชการต่างๆก็ไปดูได้นะครับตามอำเภอต่างๆแล้วก็เรามีการสำรวจนะสำรวจว่าให้ เป็นไปตามนั้นด้วยอีกส่วนก็คือในเรื่องของการ ลด เรื่องการเกี่ยวข้าว
ค่ะ
ลดเกี่ยวข้าวซึ่งตอนนี้เรากำลังรวบรวมข้อมูล ช่วงปลายฤดูที่จะมีการเก็บเกี่ยวก็คงจะต้องมีการประกาศออกมาในลดค่าใช้จ่ายค่าสูงหุ้นในเรื่องของรถเกี่ยวข้าวนะครับ
อืมค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของกระทรวงมหาดไทยนะครับก็คือในเรื่องของการลดค่าเช่านา ครับตอนแรกก็คิดว่า ของเราค่าเช่านาไม่เยอะนะครับพอสำรวจตอนนี้สำรวจแล้วก็มากพอสมควร นะครับแต่ก็ยังไม่ทราบจำนวนที่ชัดเจนกำลังอยู่ระหว่างการสำรวจซึ่งอันนี้ก็เป็นไปตาม กฎหมายพระราชบัญญัติควบคุมการเช่าที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ซึ่งจะต้องมีคณะกรรมการในระดับตำบลเขาเรียกว่าคชก.ระดับตำบลแล้วก็ในระดับจังหวัดครับ เริ่มต้นเราก็จะมีการสำรวจในเรื่องของผู้เช่าแล้วก็ การเช่าว่ามีการเช่านาในตำบลใด ถ้าตำบลใดมีการเช่านานะครับ เราก็จะมีการเลือกผู้แทน
อืม
เลือกผู้แทนระหว่างผู้เช่ากับผู้ให้เช่านะฮะ ผู้ให้เช่าเนี่ยฝ่ายละ4คนเพื่อที่จะมา เป็นผู้กำหนดราคาการเช่านาเป็นเหมือนกับราคากลางการเช่านานะครับ ของตำบลนั้นแล้วก็เสนอมาอย่างจังหวัดนะฮะคณะกรรมการจังหวัดก็จะมีส่วนราชการมีตัวแทนผู้เช่านาผู้ให้เช่านาเนี่ยนะครับมาเป็นกรรมการกำหนด ประกาศของจังหวัดด้วยนะครับซึ่งส่วนนี้กำลังดำเนินการจะให้เสร็จสิ้นภายในต้นกลางเดือนสิงหาคมนะครับกลางเดือนสิงหาคมนี้ก็คงจะประกาศในทุกพื้นที่มีการเช่านาได้ซึ่งตอนนี้นโยบายก็คือลดราคาลง200 บาท ลดค่าเช่าลง200 บาทท่านจะเช่าเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยลด200 บาท
ค่ะ
นะครับก็เป็นการคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนในส่วนของกิจกรรมวันที่9นะครับ
29
ขออภัยฮะ29 กรกฎาคมนี้นะครับก็ มีเป็นในเรื่องของ การแสดงสินค้าทางการเกษตรนะครับการช่วยเหลือเกษตรกรในเรื่องของปรึกษาเรื่องหนี้สินเรื่องอะไรต่างๆนะครับรวมถึงเรื่องมีผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรมาจำหน่ายแล้วก็มีการแสดงดนตรีด้วยครับ
ค่ะก็เป็นกิจกรรมที่คืนความสุขให้กับประชาชนโดยเฉพาะ รากหญ้าของเราก็คือพี่น้องเกษตรกรนะคะแล้วก็ในส่วนของดนตรีนะคาดว่าจะมีทางจากกองพลทหารราบที่6
ครับ ครับ ครับ
จะจัดเป็นดนตรีของกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยมาจัดแสดงด้วย
อันนี้เท่าที่ทราบได้รับการประสานว่าจะเอาดนตรีของ วงดุริยางค์กองทัพบก
โอ้โห
มาเลยฮะก็กำลังประสานอยู่ถ้าไม่ได้ก็อาจจะเอาเป็นวงดนตรีของ
ค่ะ
กองทัพภาคที่2นะฮะมาแสดงให้เราได้ชมครับ
ค่ะ ค่ะก็อย่าลืมนะคะไปร่วมกิจกรรมคืนความสุขด้วยกันอีกหนึ่งครั้งของมหาสารคามในเดือนนี้ก็คือวันที่ 29 กรกฎาคมในพื้นที่ของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคามใช้เป็นสถานที่ในการจัดงานนะคะ
ครับ ครับ
เหลือเวลาอีกนิดหน่อยเรายังคงพอมีประเด็นพูดอีกหนึ่งเรื่องสำคัญนั่นคือเรื่องของการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
ครับ
ทราบว่าท่านผู้ว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศไปรับนโยบายมาแล้วด้วย
ครับ
ค่ะ
เรื่องนี้คณะรักษาความสงบแห่งชาติเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับเพราะว่า ปัญหายาเสพติดเนี่ยอยู่ในสังคมไทยแล้วก็ มีอัตราที่เพิ่มสูงขึ้นโดยเฉพาะยิ่งในผู้เสพนะครับ ในเมื่อวันที่10 กรกฎาคมนั้นทางคณะรักษาความสงบแห่งชาติร่วมกับกระทรวงมหาดไทย ก็ได้จัดให้มีการประชุมผู้ว่าราชการจังหวัด และหัวหน้าส่วนราชการระดับกระทรวงตั้งแต่ปลัดกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหายาเสพติดทั้งหมดนะครับในอำเภอปลัดจังหวัดในอำเภอนะครับแล้วก็ส่วนราชการต่างๆไปประชุมที่หอประชุมกองทัพบกวันที่10 กรกฎาคมโดยมีท่านพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก หัวหน้าฝ่ายกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมคณะรักษาความสงบแห่งชาติเป็นประธานและมอบนโยบาย ซึ่งก็ ทราบว่าจากที่ท่านได้บรรยายให้ฟังนะครับแล้วก็ได้มอบนโยบายท่าน มีความผูกพันเรื่องการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างมากและมีความมุ่งมั่นในการที่จะแก้ไขปัญหายาเสพติดให้
อืม
มีประสิทธิภาพมากขึ้นเพราะท่านบอกว่าท่านเคย เป็นสมัยเป็นผู้บังคับการกรมเนี่ย
ค่ะ
เคยทำเรื่องโรงเรียนวิวัฒน์พลเมือง
อ๋อ
รักษาเป็นโรงเรียนวิวัฒน์พลเมืองที่ทหารทำซึ่งใช้ระยะเวลาอบรมถึง 3-4 เดือนระยะยาวแล้วก็ท่านก็ผูกพันกับผู้อบรมแล้วก็ตั้งใจให้ผู้อบรมนั้นมีความรู้ในเรื่องของอาชีพมีงานทำท่านก็บอกว่าท่าน ทุกคนที่ผ่านการอบรมต้องมีงานทำท่านฝากงานในโรงงานต่างๆห้างร้านบริษัทจนบางคนเดี๋ยวนี้เป็นเถ้าแก่น้อยไปแล้ว
อืม ค่ะ
ก็มีนะครับอันนี้เป็นความมุ่งมั่นตั้งใจท่านก็ให้นโยบายสำคัญสำคัญนะครับ อยากจะสรุปในก็มีหลายข้อขอสรุปสั้นๆอย่างนี้นะครับว่าในเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดนั้นเป็นเรื่องสำคัญก็จริงแต่ก็ไม่ได้สำคัญที่สุดต้องควบคู่ไปกับการด้านอื่นไม่ว่าจะเป็นด้านการ ป้องกันแล้วก็การบำบัดรักษานะครับการสร้างภูมิคุ้มกันถือว่าเป็นสำคัญที่สุดการสร้างภูมิคุ้มกันก็คือการป้องกันไม่ให้คนเข้าไปเสพมากขึ้นตรงนี้ทั้งในสถานศึกษานอกสถานศึกษาในชุมชนหมู่บ้านนะครับการบำบัดฟื้นฟู
อืม ค่ะ
ผู้เสพนะครับ ซึ่งกระทรวงยุติธรรมรับผิดชอบในหลายส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นคุมประพฤติในเรื่องของบังคับบำบัดในเรือนจำในเรื่องการควบคุมตัวนะครับหรือแม้แต่ ในเรื่องการติดตามก็ตามเนี่ยปัญหาที่ผ่านมามันมีค่อนข้างเยอะนะครับมีค่อนข้างเยอะก็จะต้องมีการปรับระบบในเรื่องของการบำบัดและการติดตามให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับกระทรวงสาธารณสุขก็รับผิดชอบเรื่องการ
อืม
บำบัดซึ่งโดยเฉพาะยิ่งผู้สมัครใจบำบัดซึ่งตัวนี้ ยังมีผู้สมัครใจบำบัดค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็การติดตามเนี่ยยังมีปัญหาเรื่องการติดตามคนไม่มารายงานตัวจะติดตามไม่ได้เพราะไม่มีหน่วยงานในพื้นที่ในระดับหมู่บ้านนะครับซึ่งเป็นปัญหาอยู่ซึ่งตรงนี้ก็ได้มอบให้กระทรวงมหาดไทยเนี่ยสนับสนุนในเรื่องของการบำบัดแล้วก็การโดยเฉพาะการติดตาม
น้อยค่ะ ติดตาม
โดยใช้เครือข่ายของกระทรวงมหาดไทยคือกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ
ช่วยการติดตาม ส่วนสำนักงานปปส.ซึ่งเป็นหน่วยนโยบายหลักนั้นนะครับ ก็ควบคู่กับกระทรวงมหาดไทยในเรื่องของการจัดทำฐานข้อมูลทั้งผู้บำบัดทั้ง ผู้เสพอะไรต่างๆเนี่ยให้ เป็นข้อมูลที่สามารถใช้ได้อย่างทั่วถึงแล้วก็ ครอบคลุมทุกปัญหาจริงๆนะครับ
ค่ะ
เป็นศูนย์กลางของการรวบรวมข้อมูลทุกอย่างรวมถึงผู้ค้าด้วยนะครับแล้วก็ให้ท่านให้ความสำคัญกับโรงเรียนวิทยาพลเมืองที่ผมเรียนให้แล้วนะครับว่าให้ใช้ หลักสูตร ของกระทรวงสาธารณสุขที่เรียกเป็นระบบ FAST Model นะครับซึ่ง FAST Model ก็ใช้ระยะเวลาพอสมควรนะครับในการอบรม แล้วก็การจัดหลักสูตรนะมีการฝึกอบรมอาชีพด้วย การติดตามให้ทางจังหวัด นะครับกับภาคส่วนต่างๆซึ่งมีผู้ที่ผ่านการบำบัดเข้าไปอย่างเช่นในโรงงานในสถานประกอบการต่างๆต้องมีการติดตามที่ชัดเจนและเข้มแข็งนะครับสามารถส่งต่อในเรื่องการติดตามกันได้นะครับทางด้านการบำบัดโดยสมัครใจนั้นนะครับก็
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
เน้นในเรื่องของคุณภาพการบำบัดนะครับ
อืม
การป้องกันฟื้นฟูให้กระทรวงมหาดไทยรับผิดชอบ ร่วมกับหน่วยงานเช่นโรงเรียนกระทรวงศึกษาด้านครอบครัวกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์ ทางกระทรวงแรงงานในด้านของสถานประกอบการโรงงานต่างๆนะครับซึ่ง ทุกส่วนเนี่ยจะต้องบูรณาการการทำงานร่วมกัน
ค่ะ
นะครับ ท่านก็ยังเน้นย้ำ นะฮะใน3เรื่องหลักๆขอสรุปก็คือเรื่องการ ปราบปรามยังทำอยู่แต่ก็ไม่ใช่เน้นใน ไม่ใช่เป็นหลักในเรื่องของการ
ป้องกันแก้ปัญหาค่ะ
แก้ไขปัญหาเท่านั้นนะครับการบำบัดฟื้นฟู ต้องพัฒนาระบบการติดตามให้ มีศักยภาพนะครับการป้องกันสำคัญโดยเฉพาะในยิ่งในชุมชนและก็ในสถานศึกษานะครับ
อืม
แล้วท่านให้ความสำคัญในเรื่องของเรือนจำนะฮะเพราะเรือนจำเราได้ยินข่าวเสมอนะครับว่าเรือนจำเนี่ยเป็นคล้ายกับเป็นแหล่งรวมผู้
ค่ะ ผู้
เครือข่าย
ทุกอย่าง
ไปสร้างเครือข่ายสามารถสั่งซื้อยานอกเรือนจำอะไรได้เนี่ยท่านก็ให้ มีการจู่โจมตรวจค้นอยู่เป็นประจำซึ่งของเราก็ดำเนินการอยู่ฮะซึ่งเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วเราก็ได้ดำเนินการจู่โจมตรวจค้นเรือนจำจังหวัดมหาสารคามก็โชคดีฮะเราไม่พบสิ่งแปลกปลอมใดๆนะครับแต่
อ๋อ
ก็จะทำอย่างสม่ำเสมอเพื่อเป็นการป้องปรามแล้วก็ไม่ให้มีการ ค้ายาเสพติดในเรือนจำหรือลักลอบเอาสิ่งผิดกฎหมายเข้าไปในเรือนจำจังหวัดมหาสารคามของเราด้วยครับ
ค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็คือในส่วนหนึ่งที่จังหวัดมหาสารคามต้องการที่จะดำเนินการให้บรรลุวัตถุประสงค์ของการคืนความสุขให้กับประชาชนโดยแท้นะคะช่วงสุดท้ายท่านผู้ว่าอยากจะฝากบอกอะไรให้กับประชาชนเพื่อการสร้างการมีส่วนร่วมนำไปสู่การปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปจังหวัดมหาสารคามยังไงบ้างคะ
การปรองดองสมานฉันท์เนี่ยจะสำเร็จได้เนี่ยทุกฝ่ายต้องร่วมกัน ก็ต้องขอบคุณที่ผ่านมาทุกฝ่ายก็มีส่วน มาพูดมาคุยกันจากหลายเวทีที่เราได้จัดขึ้นนะครับมาคุยมาปรับทัศนคติมาปรับแนวคิดมาทำข้อตกลงร่วมกันในการที่จะสร้างบรรยากาศแห่งความปรองดองสมานฉันท์ให้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามก็ต้องขอบคุณทุกฝ่ายนะครับแต่ สำคัญที่สุดก็คือทุกคนต้องร่วมไม้ร่วมมือกัน พี่น้องประชาชนต้อง ร่วมใจกันนะฮะตอนนี้ปัญหาความขัดแย้งในอดีตเนี่ย ไม่อยากจะให้เกิดซ้ำขึ้นมาอีกอยากให้พี่น้องได้ช่วยกันใช้เหตุใช้ผลปรับความคิดกันหันหน้าเข้าหากันแก้ไขปัญหาร่วมกันเพราะว่าเราก็อยู่ร่วมกันในสังคมเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นหลานกันทั้งสิ้นนะครับเราได้อยู่ร่วมกันดังนั้นความคิดเห็นที่แตกต่างเกิดขึ้นได้แต่อย่าให้เกิดความแตกแยกนะครับโดยเฉพาะยิ่งในปัจจุบันนี้อยากจะขอประเด็นสำคัญคือนะฮะลืมเรื่องสี <laughs> ลืมเรื่องสีนะครับว่าตอนนี้ เราไม่มีสีนะฮะเรามีสีเดียวคือสีมคาสามัคคี <laughs> คือความสามัคคีเท่านั้นที่จะ ก้าวผ่านความขัดแย้งแล้วก็สร้างสังคมเราตอนนี้พี่น้อง โดยเฉพาะประชาชนส่วนใหญ่พี่น้องเกษตรกรกำลังทำไร่ทำนากันนะครับเราก็พยายามที่จะคืนความสุขให้พี่น้องเกษตรกร นโยบายคสช.เรื่องของการแก้ไขปัญหารับจำนำข้าวซึ่งสำเร็จไปแล้ว ในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตแล้วก็ที่สำคัญในเรื่องของ ต่อไปการค้าการขายข้าวเนี่ยเรากำลังพิจารณาเรื่องการแก้ไขกันอยู่เพื่อที่จะให้พืชผลทางการเกษตรได้มีราคาที่ดีต้นทุนการผลิตลดลงนะครับโดยเฉพาะจังหวัดมหาสารคามเรามีนโยบายเรื่องนี้ เป็นเรื่องสำคัญ งบประมาณในปี 2558 เราได้รับอนุมัติแล้วนะครับ วงเงินเท่ากับปีที่ผ่านมา 57 คือ 153 ล้านเน้นในเรื่องของเกษตรโดยเฉพาะยิ่ง การเกษตรโดยเฉพาะการปลูกข้าว ปีนี้เราจะเข้าสู่ระบบข้าวอินทรีย์นะครับแล้วก็ข้าวที่มีคุณภาพคือข้าวดำนะก็อยากจะให้พี่น้องได้มาร่วมมือร่วมใจกัน สร้าง ผลิตผลการเกษตรที่มีคุณภาพเพื่อ ให้ได้ราคาสู่ท้องตลาดเราก็จะช่วยสนับสนุนทุกอย่างนะครับตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำถึงปลายน้ำก็คือเรื่องการตลาดด้วยครับ
ค่ะก็ขอให้ชาวจังหวัดมหาสารคามนะคะได้ก้าวข้ามความขัดแย้งเพื่อนำไปสู่ความปรองดองสมานฉันท์และก็คืนความสุขให้เกิดขึ้นโดยเร็วนะคะก็หวังว่าทุกคนจะได้มาเข้ามามีส่วนร่วมด้วยช่วยกันในสิ่งที่ต้องการให้เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ค่ะวันนี้เวลาของรายการนานาสาระกับผู้ว่ามหาสารคามหมดเวลานะคะต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังกลับมาติดตามรายการนี้ได้ใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ท่านผู้ว่านพวัฒน์สิงห์ศักดาดิฉันชนกพรโพธิสารสวัสดีค่ะ
สาวสวยซึ้งหรือไทย หลงรักใครสารคามงามตรึงอุรา